สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร กก กจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านน้องวาเลียนนะครับ น้องวาเลียนนี่ก็จะ ขยับลูกปิงปองให้นะครับ ให้โชคนะครับน่าให้โบราณนะครับ เพื่อได้จับได้ตามไปดูไปชมกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อได้จับได้ยังไงนะน้องวาเลียนจับได้ให้ยังไงก็ตามไปดูไปชมกันครับตามผมมานะครับ ครับนี่ก็คือน้องวาเลนนะครับก็ อายุก็ ห้าขวบกว่าๆแล้วนะครับก็ได้จับลูกเปียงปองอยู่ในไหไหโบราณนี่นะครับนี่เป็นไห ไหโบราณนะครับบรรจุลูกเปียงปองไว้ยี่สิบลูกนะครับ สองชุดแต่ละชุดนี่ก็ เขียนเลขไว้บรรจุเลขไว้ก็ตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้านะครับสองชุดคือกันหมดนะครับ ก็เสน้องวาเลนนี่ จับ ไหโชคนะครับเป็นลูกในลูกปิงปองนี่นะครับเป็นในไหโบราณนะครับ อาจจะเป็นไห ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นได้นะครับเป็นไหโบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่นะครับ ก็รักษาไว้ก็ ยังยังเห็นอยู่นะครับอันนี้เป็นไหโบราณนะครับ อันนี้ก็ใส่น้องวาเลียนเป็นผู้จับลูกปิงปองให้นะครับ เอาน้องวาเลียน จับลูกปิงปองเด้อล่ะเด้อเอาเอาเอามือคนตะก่อนเด้อคนเขา เอาจับขึ้นมาลูกนึงก่อน เอาสามตัวก่อนเอาได้เลขยัง ได้แล้ว โอ้ได้เลขได้แล้วมันบ่ ได้แล้วเลขนี่ ได้เลขสี่ ได้เลขสี่เอาหลักเลขหลักร้อยได้แล้วเอาเป็น เอาเลขหลักสิบแต่ได้ เป็นเลขเจ็ด เป็นเลขเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลงก่อนเอาลง เขียนเขียนไว้ก่อนจะลืม
เลขเจ็
เป็นเลขสี่
ด เลขสี่กับเลขเจ็ด
เลขสี่
เลขเจ็ด
แล้วเลขสิบเป็นหลักเจ็ด ว่าหลักหน่วยบาดนี้คนเขากันเด้อบาดนี้เด้อเขากันเขากันคนไหนดี เอาไปเลขหลักหน่วยจับแม่นๆเด้อ เอากุมันกุมันว่าเล่น <laughs> อ่า โลกที่สามนี่เป็นเลขสองนะครับ เป็นเลขสองเขียนไว้ครับที่ลืม เป็นสี่เจ็ดสองนะครับเลข
สี่เจ็ด
อ่า บัดนี้ได้ได้แล้วเลขข้างบนสี่เจ็ดสองเอาบัดนี้จับเลขข้างล่างบัดนี้ คนเข้ากันเขาเข้ากันเอา เอาเลขหลักสิบก่อนแม่นแม่นเด้อกุมารทอง กุมารวาเลียน ได้เลขยัง
เลขสาม
เลขข้างล่างได้เลขสาม นะครับ เลขหลักสิบได้เลขสามมาเขียนไว้ก่อนมันสิลืม ได้เลขสาม เอาเอาลงกันคนกัน อย่าซองมึงแม่เหรออย่าซองคนเขากันอย่าคนกันเออเอาเอาแน่ๆเด้อ
ตอนนี้มันอยู่ไกล
มันเยอะไกลติ
อ่ะ
จับเอาจับเอาจะซองมึงแม่เหรอจับเอาเลย ซองคนเข้าไปนะ ได้เลขเก้า ได้เลขเก้าเล่น
ไฟ
เนี่ยได้เลขเก้า
เก้า
เขียนไปก่อนไม่สิลืม
เลขเก้าวะ
เลขเก้า ได้ครบแล้ว
เลขเก้า
ได้ครบแล้ว ทั้งบนทั้งล่าง เอาแต่เท่านั้นแล้วจับจับได้เท่านั้นได้เท่านั้น เอาเศร้าเล่เลิกเล่บาดนี้ น้องวาเลนจับให้ก็เป็นทั้งสิ้นนะครับนี่ น้องวาเลนจับลูกปิงปองให้โชค สามตัวสองตัวงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะครับ เลขสามตัวข้างบนก็ได้สี่เจ็ดสองนะครับ เลข สองตัวก็ได้สามเก้านะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นโชคเป็นลาภให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ บ่แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มันอาจจะเป็นโชคเป็นลาภหรือเป็นแนวทางสื่อกินแบงของรัฐบาลนะครับ ก็ได้แล้วเลขข้างบนนะครับสี่เจ็ดสอง ข้างล่างก็ สองตัวกับสามเก้านะครับ ก็มีเท่านี้นะครับที่น้องวาเลียนได้จับให้นะครับก็วางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ ครับก็วางว่าคงที่ เห็นแล้วนะครับ ก็เป็นสินะครับเอาบัดนี้ก็ คงสิมีเท่านี้ แต่ว่างวดหลังก็ยังสิจับให้ขอให้แม่นๆเด้อ กุมารทองวาเลียน <laughs> ก็ให้ จับให้แม่นๆงวดหลังก็สิ ให้จับอีกถ้าได้จับแม่นสิมีรางวัลให้ สิมีรางวัลให้ หลายอย่าง ถ้าได้จับคันถ้าแม่นคันถ้า บ่แม่นสิบ่ได้จับอีกนะ แต่ว่าน้อง มิวดี ไปจับข้าวสารอยู่มื้ออัน บุญพระเวทไหม พาออกไปเมื่อนั้นร่วมบุญ ไปจับเม็ดข้าวสาร นะ ได้สิบแปดเม็ด เขาเจ้ามาซื้อ หนึ่งแปดแปดหนึ่งออกข้างบน พ่อใหญ่ลอยมาตะวอยฟังมื้อเช้านี่ยังรู้จัก ตะกี้เขาบ่บ่อยฟัง ยายเพี้ยน กับผู้ช่วยสาย ว่าผู้ช่วยสายไม่เว้าสู่ฟังมื้อเช้านี่ไหม ว่าหลานจับให้เพิ่นว่าเขาก็ถือเพิ่นละร้อย เพิ่นละห้าสิบบาทอยู่ท่านว่า แต่ว่ามื้อเช้าก็ปรากฏว่า ยายเพี้ยนกับเมียผู้ช่วยสายมาถามหาอยู่ดิ ว่า น้องมิกี้อยู่บ่ท่านว่า เขาก็เลยว่าบ่อยู่เขาไป ไปตลาด เขาก็ถามทำนั่นล่ะแต่ที่จริงเขาก็ได้โชคนำน้อง มิวดีนะครับ เมื่อนี้ก็ว่าสิให้จับให้ก็บ่อยู่ก็เลยได้ให้น้องวาเลียนมาจับให้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นโชคเป็นลาภนะครับ ก็บางครั้งมันก็ สิ่งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโชคนะครับ คันแต่โชคก็มีมันก็อาจสิเข้านะครับคันบ่เข้าก็ถือว่า เป็นของธรรมดานะครับบ่ได้ว่ากันนะครับคันถ้าบ่เฮ็ดบ่ทำก็บ่บ่เห็นบ่บ่ได้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยิ่งเลขออกใหม่ๆก็ยิ่ง หาตัวที่มาลงยากนะครับก็เลยจำเป็นได้ให้หลานจับให้นะครับ เพื่อว่าอาจจะเป็นโชคลาภนะครับ น้องมิวดีบ่อยู่นะครับ น้องมิวดีสุกรก็ให้จับลูกปิงปองให้ ก็ ข้างล่างได้ได้เก้าสี่นะครับจำบ่ผิดก็เป็นเก้าสี่ ก็เลยไปออกเก้าศูนย์นะครับ แต่วันมาจบอยู่ในบ้านนนทิยานี่ ก็ว่าได้ เก้าศูนย์นะครับ พอถึงจากนี่ว่าก็ได้เก้าศูนย์นี่ก็ บ่เห็นนำบ่ได้เบิ่งคลิป ก็ แม่ของ น้องวาเลียนนี่ยุ่งเทพเห็นนะครับเขาไปซื้อเลขเก้าศูนย์ก็ได้สลากสองใบนะครับเป็นสองใบก็ดีใจนำนะครับว่า ได้เลขมาแต่ใส่เห็นเขาโทรมาบอกว่า น้องมิวดี้ จับลูกปิงปองให้ อยู่เงี้ยน เงี้ยนแม่พันว่าก็เลย เขาก็เลยซื้อเลข ได้สลากสองใบ ก็ ถึงเลขข้างล่างสองใบเขาโทรมาบอกนะครับก็จังรู้จักนะครับแต่ก่อนนั้นก็ก็บ่ได้เห็นคลิปบ่ได้เบิ่งนะครับ ก็คือเป็นผู้ให้โชคนะครับ ก็ดีใจนำนะครับสำหรับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมได้เห็นได้ซื้อได้ติดตามได้ลงทุนก็ก็คงมีโชคนะครับก็ดีใจนำนะครับสำหรับผู้ที่บ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเอางวดหลังนะครับวันหน้าคงสิมีนะครับอาจสิโชคดีนะครับแต่สำหรับ งวดนี้ก็ มีน้องไว้เล่นในจับให้นะครับ ไว้เล่นก็อายุ ห้าปี เขาโรงเรียนอนุบาลไปแล้วนะครับ บาลใหญ่ไปแล้วนะครับก็มาจับให้นะครับ ก็ ลูกปิงปองนะครับในไหโบราณนะครับคือไหไหใบนี้นะครับเป็นไหที่มาตั้งแต่ พ่อแม่นะครับก็เก็บรักษาอนุรักษ์ไว้ ครับก็เลยได้มา เป็นไหที่น้ำโชคนะครับไหโบราณนะครับหายากนะครับเพราะว่าคันถ้าบ่อนุรักษ์ไว้ มันก็บ่ยั่งนะครับ รูปไหกับรูปเป็นรูปลักษณ์สวยงามนะครับมีไล่ ไล่ประกบอยู่เป็นไล่ของโบราณนะครับ สมัยนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีก็บ่ฮู้เรื่องไหโบราณนะครับแต่นี่ก็ผมไม่ได้เก็บรักษาไว้นะครับอนุรักษ์ไว้นะครับต่อมาก็ได้มาให้ลูกหลาน <laughs> มาเสี่ยงโชคให้ ในไหใบนี้นะครับ คันถ้า เป็นโชคก็คือสิถือว่า มีโชคนะครับกับก็เป็นสินะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับที่น้องมาเล่นนะครับจับให้ในไหโบราณนี่นะครับก็ ก็เป็นสินะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องวาเลียนจับลูกปิงปองให้โชค สามตัวสองตัวงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะครับ จับได้สามตัวกับ สี่เจ็ดสองนะครับ สองตัวกับสามเก้านะครับ ไปครับเบอร์ลังครับเป็นแนวทางสื่อสักกินแบงของรัฐบาลนะครับให้วิจารณา วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่จะจะทำขึ้นนะครับบางครั้งอาจจะเป็นโชคให้โชคให้ลาภนะครับ งั้นที่ใดอย่างไรก็ ให้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับเป็นแนวทางสื่อสักกินแบงของรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสามตัวกับสี่เจ็ดสองสองตัวกับสามเก้านะครับไปครับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อกินแบงรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านคงสิยินได้ฟังแล้วนะครับ ถ้าวันถ้าเป็นโชคเป็นลาภต่อไปก็ได้จัดทำให้เห็นอีกนะครับได้ดูได้ชมน้ำกันนะครับ กันถ้าบ่เขาบ่ถูกกับข้องสีบ่ได้เฮ็ดอีกนะครับกันถ้าเขาเป็นโชคเป็นลาภก็ที่ให้น้องน้องมาเล่นมาจับอีกหรือแต่ให้น้องมิวดี้เป็นผู้จับก็เป็นได้เงินในงวดต่อๆไป ก็จะเป็นโชคลาภนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ